สวัสดีชาวมายาที่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราจะมา unbox อุปกรณ์แต่งรถ 1 อันนะครับ ก็ เพิ่งสั่งมานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสินค้าที่ รถสาย touring ควรจะมีนะครับ ก็คือที่ใส่ ขวดน้ำนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นของ motowolf นะครับ นี่ ครับ Cup Holder นะครับ Adjustable Cup Holder เนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ให้ดูเร็วๆนะครับ ครับก็ตรงนี้จะมียางแถมมาให้นะครับ ใส่ตรงระหว่างตัวนี้ที่ผมมันมี2แบบครับ มีที่ยึดกับ Crash Bar หรือ Hand นะครับ กับที่ยึดกับตัวหูกระจก นะครับ ตรงนี้ก็เอาใส่กับตัว Crash Bar นะครับ รูปร่างจะเห็นนะครับ จะเป็นวงนี้นะครับ ก็สวมไประหว่างตรงกลางเนาะ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีตัว ประแจนะครับ มีประแจให้ แล้วก็จะมีตัวประกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีหกเหลี่ยม2เบอร์เนาะ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ น็อตก็เป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับสำหรับยึดตัวประกับนะ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะมี คู่มือซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้คือตัว Cup Holder ของเรานะครับ นี่ก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะมีน็อตคลายด้านล่างนะครับ ก็หมุนเข้าหมุนออกแล้วก็ขยับได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อก นะครับ ก็ขยับได้ละ พลัสตัวนี้จะเป็น เหมือนเป็นโลหะนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้จะแข็งแรงหน่อย ตรงนี้ก็จะให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับ ตัวแกนตรงนี้เป็นโลหะนะครับ ก็ดัด แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น หกเหลี่ยมนะครับ ก็ต้องใช้ ประแจตัวนี้ในการไขออกนะครับ เพื่อที่จะยึด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประแจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เราก็ไปวัดยึดกับตัว Crash Bar ได้เลยนะครับ มันก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่น็อตแล้วก็ยึดได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เอามาให้ดู ตัวนี้อยู่ประมาณสัก 200-300 300-400 นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ส่วนในยางเนี่ยนะครับ ก็เอามาใส่ตรงร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ยึดเข้าไปเนาะ โอเค มีประมาณนี้นะครับสำหรับ motowolf Adjustable Cup Holder นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะ เผื่อใครจะเป็นทางเลือกในการซื้อเติมแต่งรถนะครับ ผมว่าผมใช้มาอันนี้ตัวที่2นะครับ ตัวแรกที่ผมใส่มันใช้มาประมาณ 3 เดือนแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ล็อกได้แน่นดีนะครับ ก็คลายสุดนะครับ แล้วก็ขวดใส่ แล้วก็บีบนะ บีบเสร็จเราก็ล็อก มันก็จะอยู่พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ หรือว่าจะไปซื้อตรงลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็มีให้เลือกประมาณ 2-3 ล้านก็แล้วแต่ ท่านใดสนใจร้านไหนก็ไปลองเลือกสั่งดูนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาเร็วๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง มายา IT นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ